บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนนางสุทธาวาสะกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสีอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาตะนุ เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอตโขตาเทวตาเสยยาถาปีนามาภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอตโขตาเทวตาภควตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏถังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะ อิมังธัมมสมยังขิทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีปตะภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุระสารถีวาเนตานิคะเหตวาอินทิยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาขีลัง เชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอาปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติติอรโคภควาภิกขูอมันเตสิ เยภูเยนะภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตัง สุนาถสานุกัง สาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอจะทะโวเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยะถะภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนัง เตสามปตุระหุยานัง อมนุสานาทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอาถะสตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะทัสทัส อะมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิ ขีราหิอนุปุพโสสตะสหัสสาวยาขาภูมิมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางสาราคิตาติสหัสสายะขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางอิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนาง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางกุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลลสานิเวสนัง พินโยนางสหสหัสสัง สตะสหัสสังยะขานางปยิรูปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปาคาสมิติงวนางปุริมันจะที่สังราชาทตระโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสสิโส ปุตตาปิตัสสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางทักขินันจะที่สังราชา วิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโส ปุตตาปิตัสสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนาง ปัจ ฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปสาสติทนาคานัง อาธิปติมหาราชายาสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางอุตตารัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานางอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปชีเมนาวิโรปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาโคปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทมานาอภิกาโมงภิกขูนางสมิติงวนังอาถาคูนภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพะลสะตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธิจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมะสิสุปันนโตเขมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิราหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสะวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะ ตันสะตันจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนางราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขูนางสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยาสาสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะลาหากาวาสูนางวาสโวเสโถสโกปะคะปุรินทาโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกาโมงภิกขูนางสมิติงวนัง อาทาคูสาภูเทวาชลามขิสิกขาริวะ อริธกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาอจุตาจะอเนชกา สุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมา คิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหร โยเทวาจะเยจะโลหิตะวาสิโน ปารขามหาปารคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาเวคู สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหะ โอทาตะไคหาปะโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหาราชชามิสกาจะยะสสะยะสสิโน ทะนะคะทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยะสสิโนโมทมานาภิกามุง ภิกขูนางสมิติงวนัง ทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยะสสิโน สัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง เสเทเตเทวานิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสะทิสาสหะ ปวุฒาชาติมะขีลัง โอคตินนะมนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรามาปรมโตจะปุตตาอิติมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมะจโลกานัง มหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโส ทัสเสธาอิสลาอาคูปเจกะวสะวติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะทะราเคนะพันธะมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิถะโกจีนัง อิติตัสหะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสารังกัตวานาเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสุวิชุโก ตะทาโสปัจจุทาวัตติ สังกุฏโธ อะสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาสเกสะ สาวเกสาสเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงพุทธสะ เตจะอาตัปปะการ อาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ